เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคอนเสิร์ตที่น่าดูมากๆเลย หลังจากที่รอคอยกันมานานกว่า 10 ปี ครั้งนี้สาวกเสื้อขาวกางเกงยีนก็ได้สมใจกับ Green Concert ลำดับที่ 16 Seven Return กับ 7 สาวตัวแม่ แอม ใหม่ มาชา นิโคล อุ ตอง และนัทที่ได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้ง หลังจากห่างหายกันไปนานกว่า 10 ปี ซึ่งงานนี้พวกเธอทั้ง 7 สาวก็ขนเอาความสนุกมาแบบไม่อั้นกันจริงๆ เปิดตัวมากับ 3 สาวตัวแม่ แอม ใหม่ และมาชา กับเพลงกลับมาหาเพื่อน
อยากกลับมาหา มาเจอคนที่พร้อมจะเข้าใจ ไม่ว่าเลวร้ายสักเพียงไหน เมื่อรู้ว่าฉันได้ผิดพลั้งไป ยินยอมพร้อมให้อภัย ไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีใครต้องการ ไม่มีใครรักฉันเท่าเพื่อนอย่างเธอ
และตามมาด้วยนิโคลและอุกับเพลงฉันไม่เป็นไร
ฉันไม่เป็นไรหรอกมันต้องรักรักนั่นแหละทะเลาะนิดนิดหน่อยหน่อยก็พอไหว รักรักกันไปก็กลัวว่าเดียวรักจะจริงก็ทะเลาะไปพอได้ง้อสักนิดสบายใจ
และอีกสองสาวที่ไม่น้อยหน้าเลยกับตองและนัทในเพลงเธอแหละ
เธอและเธอและเธอบอกว่าเขาชอบเธอแน่นอนเธอและเธอและเธอไม่ใช่ฉันมา เธอและเธอและเธอทำอย่างนี้ฉันยังไม่เคยเธอและเธอและเธออย่าคิดว่ายังรักไปรักไหม
และที่เรียกเสียงกรี๊ดกันสนั่นฮอลนั้นเห็นจะเป็นเพลงความรักทั้ง 7 ที่ทั้ง 7 สาวทั้งร้องทั้งเต้นกันอย่างสนุกสนาน
อยากมีรักรักมันก็ไม่มา รักมันมารักมันจะมาจะวันไหนยังไง อยากลืมรักรักมันก็กลับมาหา เวลาจะมาก็รีบร้อนจะเป็นจะตาย จะลืมก็ยังจะมา จะลืมก็ยังจะมา จะรักทำไมไม่มา รักทำไมไม่มา ใจ
เรียกว่าใครพลาดคอนเสิร์ตครั้งนี้ไปไม่รู้ว่า7สาวจะมีคิวมาให้จัดคอนเสิร์ตแบบนี้อีกหรือเปล่านะคะ
เขาไม่รู้ว่าทำอะไรกับเรา เขาไม่รู้ว่าใครคนหนึ่งช้ำใจ ฉันต้องไม่เป็นไร ขอแค่เพียงลืมเธอ ขอไม่เจอ เธออยู่ในฝันอีกเลย
ของใหม่ๆสีสันแปลกๆชักพายเธอหลงเพลิน ทุกๆสิ่งเหมือนจะฉุดให้หลงละเมอให้ตัวเธอเองก้าวเดิน
เจ็บปวดใช่ไหม ที่เขา มองเธอ อย่างนั้น ทำดีทุกอย่าง แต่เขาไม่เคยให้ความสำคัญ เหตุการณ์ไม่เคยเปลี่ยนทุกวัน ยังเป็น อย่างนี้ ไม่รู้ คิดถึงทำไม ได้เจอเพียงครั้งเดียว ไม่ลืม ไม่รู้เรื่องราวจะจบตรงไหน ไม่รู้จะรักกันนานเท่าไร
Audio Jungle.